สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับ teacher Tanutchanya ในนิทานเรื่อง เต่าต้วมเตี้ยมกับกระต่ายจ๋อมแจ๋ม สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในรูปแบบ On hand อย่างนั้นแสดงว่าเด็กๆจะต้องมีวัสดุอุปกรณ์ในการรับชมนิทานของ teacher กันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นก่อนที่จะไปรับชมนิทานของ teacher เราไปดูวัสดุอุปกรณ์พร้อมๆกันก่อนนะคะ ว่าแต่เอ๊เด็กๆเตรียมหยิบชุดวัสดุอุปกรณ์ที่ teacher ให้ไปกันหรือยังคะ อ่า ถ้าเด็กๆเตรียมพร้อมแล้ว เราไปตรวจเช็ควัสดุอุปกรณ์พร้อมๆกันเลยค่ะ เด็กๆนำวัสดุอุปกรณ์ที่ teacher ให้มาวางเรียงกันแบบนี้เลยนะคะ วัสดุชิ้นแรก มีสีเขียว เด็กๆลองหาดูสิคะ ว่าวัสดุอุปกรณ์ชิ้นไหนที่มีสีเขียว ชิ้นไหนคะเด็กๆ อ่า teacher เห็นแล้วค่ะ ชิ้นนี้นั่นเอง ว่าแต่มีนักเรียนคนเก่งคนไหนทราบบ้างคะ ว่าสีเขียวภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ สีเขียวภาษาอังกฤษเราเรียกว่า
Green, green.
เด็กๆพูดตาม teacher อีกครั้งนะคะ สีเขียวภาษาอังกฤษเราเรียกว่า
Green, green.
ชิ้นต่อไปค่ะ วัสดุอุปกรณ์ชิ้นนี้มีสีอะไรนะ มีสีอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ สีน้ำตาล แล้วสีน้ำตาลภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ เรียกว่าอะไรคะเด็กๆ ช่วยบอก teacher หน่อยสิคะ เก่งมากๆเลยค่ะ สีน้ำตาล ภาษาอังกฤษ เราเรียกว่า
Brown, brown.
เด็กๆพูดดังๆอีกครั้งนะคะ สีน้ำตาล ภาษาอังกฤษ เราเรียกว่า
Brown, brown.
แล้วเด็กๆทราบกันไหมคะ ว่าวัสดุอุปกรณ์สองชิ้นนี้ มันคืออะไรคะ ใช่ดินน้ำมันหรือเปล่าคะ ใช่หรือไม่ใช่คะ อ่า ไม่ใช่ดินน้ำมันนะคะ วัสดุอุปกรณ์สองชิ้นนี้ คือดินไทยนะคะเด็กๆ ดินไทย ภาษาอังกฤษ เราเรียกว่า
Thai clay. Thai clay.
เด็กๆพูดตามนะคะ ดินไทย ภาษาอังกฤษ เรียกว่า
Thai clay. Thai clay.
ชิ้นต่อไป วัสดุชิ้นนี้มีลักษณะคล้ายอวัยวะส่วนไหนของร่างกายคะ ใช่หูหรือเปล่าคะ หรือจะเป็นจมูก อ่า ถูกต้องค่ะ ดวงตานั่นเอง วัสดุอุปกรณ์ชิ้นนี้คือลูกตาปลอมนะคะ ลูกตาปลอม ภาษาอังกฤษ เราเรียกว่า
Fake eyeball. Fake eyeball.
เด็กๆพูดตามอีกครั้งนะคะ ลูกตาปลอม ภาษาอังกฤษ เราเรียกว่า
Fake eyeball. Fake eyeball.
ต่อไปวัสดุอุปกรณ์ชิ้นสุดท้าย คือ พวงกุญแจ พวงกุญแจ ภาษาอังกฤษ เรียกว่า
Keychain. Keychain.
เด็กๆพูดตามสิคะ พวงกุญแจ ภาษาอังกฤษ เรียกว่า
Keychain. Keychain.
ต่อไปเด็กๆพร้อมที่จะไปดูนิทานของ teacher กันหรือยังคะ แต่ teacher มีข้อแนะนำคือ ให้เด็กๆเตรียมกระดาษมารองไว้ด้านล่าง เพื่อป้องกันไม่ให้ดินติดที่โต๊ะหรือพื้นนะคะ ถ้าวัสดุอุปกรณ์ต่างๆครบแล้ว เราไปสนุกพร้อมๆกันเลยค่ะ ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีกระต่ายตัวหนึ่งชอบโอ้อวดว่ามันเป็นผู้ที่วิ่งได้เร็วที่สุด วันหนึ่ง มันเดินร้องเพลงอย่างมีความสุข พลันเห็นเต่าตัวหนึ่งกำลังคลานต้วมเตี้ยมไปอย่างช้าๆ เจ้ากระต่ายหัวเราะอย่างขบขันแล้วพูดกับเต่าว่า นี่เจ้าเต่า ถ้าเจ้าเดินช้าๆอย่างนี้ แล้วเมื่อไหร่จะกลับถึงบ้านล่ะ เจ้าเต่าตอบกลับไปอย่างไม่พอใจว่า ถึงข้าจะเดินช้า แต่ข้าก็กลับถึงบ้านทุกวัน เจ้าคิดว่าเจ้าเดินเร็วมากหรือไง เจ้ากระต่ายขี้โม้ กระต่ายโกรธมาก จึงพูดต่อไปว่า ถ้าเจ้าแน่จริง พรุ่งนี้มาวิ่งแข่งกับข้าไหมล่ะ ดูสิว่าใครจะชนะ เจ้าเต่าต้วมเตี้ยม ฮ่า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 เจ้าเต่าตอบรับปากอย่างรวดเร็วว่า ได้สิ ตกลงเรามาวิ่งแข่งกัน ใครถึงเส้นชัยก่อนเป็นผู้ชนะ ในวันรุ่งขึ้น สัตว์ต่างๆก็พร้อมใจกันมาดูการวิ่งแข่งระหว่างกระต่ายกับเต่า และร่วมกันเป็นสักขีพยานว่าใครจะเป็นผู้ชนะ เมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้น กระต่ายวิ่งอย่างสุดฝีเท้า เพื่อจะไปให้ถึงเส้นชัย ส่วนเต่าก็พยายามคลานไปเรื่อยๆ เจ้ากระต่ายวิ่งไปจนเกือบจะถึงเส้นชัย และคิดว่ายังไงมันต้องเป็นผู้ชนะแน่นอน มันจึงนั่งพักอยู่ใต้ต้นไม้และเผลอหลับไป ส่วนเจ้าเต่าก็คลานต้วมเตี้ยมมาเรื่อยๆ จนขึ้นแซงหน้าไป เมื่อกระต่ายตื่นขึ้นมาและเห็นว่า เต่ากำลังจะเข้าเส้นชัยแล้ว มันจึงรีบวิ่งตามไปอย่างรวดเร็ว แต่ก็สายไปเสียแล้ว เพราะสัตว์ป่าทั้งหลายกำลังแสดงความยินดีกับเจ้าเต่าที่เป็นผู้ชนะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะ นิทานของ teacher ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ เด็กๆก็จะได้พวงกุญแจเต่าน้อยแสนน่ารักแบบนี้ เด็กๆจะต้องนำไปตากหรือรอให้แห้งก่อนนะคะ ก็จะได้พวงกุญแจน่ารักน่ารักแบบนี้ไว้ติดที่กระเป๋านักเรียนกันค่ะ อย่าลืมถ่ายรูปผลงานมาโชว์ teacher กันด้วยนะคะ teacher จะรอชมผลงานของเด็กๆค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาสนุกแล้ว พบกับ teacher ได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ